สวัสดีครับ กับผมชื่อนายอิทธิพล ดีเลข กำลังศึกษาอยู่ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ อายุ ยี่สิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ สิบห้า ตำบลกระสัง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ครับ สำหรับสิ่งที่ชอบนะครับ คือ น้ำตกกับทะเลนะครับ อาหารที่ชอบนะครับ คือส้มตำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ สีที่ชอบคือสีดำ แล้วก็สีแดง สิ่งที่ไม่ชอบนะครับ คือสุนัขกับแมวครับ ขอบคุณครับ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป